ญาติสนิทมิตรสหายนะครับ
แม่ครัวเสื้อทุกคนนะแม่ครัวเสื้อทุกคนคนรัก
ลุงอย่าบังกล้องครับ ต้องหลบกล้องด้วยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมทั้งสาม
กรรมทั้งสามนี้
ข้าพเจ้าล่วงเกิน
ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
รับหลังก็ดี
รับหลังก็ดี
ขอให้ท่านจงอโหสิกรรมแก่พระเจ้า
ขอให้ท่านอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า
นั้นเทิน
นั้นเทิน
อ้าวผ่านไป ก็ปีกรับผ่านแล้วกราบสามครั้ง
ช้าๆลูกไม่ต้องรีบ ถ่ายรูปไม่ทัน
เอาน้ำมาขันเร็ว โอ้โน้ต เอาส่งพานให้ส่งพานให้ส่งพานให้นาครับรับพาน
ถ่ายช้าๆลูกช้า
ทาน
อ้าว
เอาเนี่ยล้างเท้า
ยื่นมือเดี๋ยว
ล้างๆล้างมือก่อน
ยื่น ไม่ต้องไปหรอกเนี่ยรถมันเนี่ย
แล้วก็ล้างเท้า
ล้างเท้าด้วย
ใกล้ๆนิ้วเห็นป่ะตอนล้างเท้า ตอนล้างเท้าไว้เยอะนะลูก
บวชเลนด้วย
ถ่ายไว้เยอะ
ดีใจไหม
มาแก้เอานี่
ช้าๆลูกช้าๆล้างช้า
ลูกหัว ลูกหัวนักหน่อยน้ำลูกหัวนักหน่อยครับเข้าไป ลูก
บอกใครบวชแล้วอย่าสึกนะ เดี๋ยวนะตำแหน่งว่างเยอะ
ก้ม เอาน้ำไม่แก้รูปเลยรูปแรงๆสามทีไม่แก้โป๊ะ
เดี๋ยวใช้จะอยู่วัดธรรมกายเนี่ยแทนธรรมชโยเนี่ยเอา ดามา
ไหลละ ไหลน้ำไหล
หืม ไหนอะ
มันโดนแดด
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามอย่างนี้ ที่ข้าพเจ้า มีเวรมีกรรมซึ่งกันและกันเลย
สาธุ
สาธุ
สาธุครับตอนนี้คุณตาคุณยายก็
เอาพานรองไว้กราบสามครั้ง
ยกโทษอโหสิกรรมกันไปแล้ว
กราบสามครั้ง
นะครับ
ตรงนี้ก่อน
แจ๋ว
สวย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  อาบน้ำ
นี้นะครับมีพระนาคเกม
อ่ะ ล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือล้างเท้าไปเลย
มาจาก ทิศหรือ วันนี้อาจจะผิดพลาดพลั้งไปเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีนะครับก็ขอให้คุณตาและคุณยายได้อโหสิกรรมเพื่อความบริสุทธิ์ในใจของเรา
ไป โน่นเลย
เข้าสู่ เรียกบรรยากาศ ในวันพรุ่งนี้นะครับ
มาติถิง ยานุปคัมมสีวาทัตเมนสัมปโน กาเมสุวิเนยเคทังนาหิชาตุ ขับปเสยังปุณเลติติ จงไปสุขไปสุขเถิดอย่าได้มีเวรมีกรรมซึ่งกันและกันเลย จงไปสุขไปสุขเถิดอย่าได้มีเวรมีกรรมซึ่งกันและกันเลย
หน้ายาย
มา
ยายอยู่มุมนู้น
แต่นี่พ่อแม่พ่อแม่
คุณตาเปรียงนะครับก็ได้
เดี๋ยว เชิญลูกหลานเนี่ยใครจะอาบเชิญนู้นก่อนแล้ว
ยกโทษยก สิทธิกรรมให้กับญาติผู้ใหญ่นะครับในวันนี้ นะครับก็ให้รับพรจากญาติผู้ใหญ่
เอาดนตรี
นะครับ
ตีต้องนาคนู่น อาบน้ำให้นาคนู่น เดี๋ยว เดี๋ยวต้องอาบพ่อให้
มาเลยนะครับเข้าแถวมาเลยนะครับขอเชิญเลยนะครับลูกหลานทุกคนนะครับ
ต่อนี้ ต่อนี้นะต่อนี้
ครับก็ขอเชิญนะครับลูกหลานทุกคนนะครับที่จะอาบน้ำผู้เฒ่าผู้แก่ครับก็ขอเชิญนะครับ นานที ปีหนจะมีสักครั้งครับขอเชิญนะครับทุกท่านเลยนะครับ
หากมาน้องมา สืบสัญญาสอง จากน้องจากพี่อยู่บนต้นปีหา เงินมามันควันตา ที่หกนคร ดังที่ย้อนกลับนานวลน้องไม่ ตาสัจจา
จึงได้มาอยู่ณตรงนี้จึงได้มาทำบุญกันณตรงนี้นะครับ
เออ ยกมือลดเท้า เออ
ก็จะเป็นญาติพี่น้องกันในวัดธรรมกายนะครับ
ขอสิ่งขอพร
ก็จึง
มองช้าๆมอง
ได้มาร่วม
ตามหน่อย
บุญกันนะครับ ครับก็ขอเชิญเลยนะครับ
ผู้ใหญ่เอา ไม่ต้องทอดเท้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรทอดยากไม่เป็นไร ยกมือลดเท้า ขอพรเนี่ยผู้เฒ่าผู้ สูงอายุ หายากแล้ว
บอกคุณแม่ดิ
ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการอาบน้ำให้
แม่ พ่อแม่ก็ได้
ช้าช้า
นะครับ
เออเนี่ย
รถติดแล้วลูก
ครับพ่อแม่นะครับใน เปรียบเสมือนกับเป็นพระพรหมของลูกนะครับ พ่อแม่ เป็นทั้งผู้มีความเมตตานะครับพ่อนาค
เอายกมือสาธุให้พรลูกหลานดิ
ได้รับความเมตตาจากคุณแม่
สาธุสาธุ
อยู่ในท้องคุณแม่9 เดือนนะครับ
นี่
เอาละ
ให้บวชนานๆนะแจ๋ว
และ
นาน
เมื่อ
เดี๋ยว
เอาเชิญครับลุกขึ้นไปพี่ลูก
ได้ทำบุญ
ไปต่อไปดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปดิ
ผู้บารมี
ออกไป
เอามานี่
ผู้บารมี
ไม่ยอมไม่ยอมเลย มองกล้องหน่อยมองกล้องครับปล่อยไปครับปล่อยไปครับนะครับ1 2 3ลูกนะครับ
ผู้บารมี
ครับเดี๋ยวเอาเลยเอาเลย
ก็ขอให้พ่อนาค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทางนั้นถอยไปนะครับถอยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมทั้งสามนี้ที่ข้าที่ได้ล่วงเกิน สบประมาท พลาดพลั้ง คุณพ่อคุณแม่ ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ตั้งใจก็ดี หรือมิได้ตั้งใจก็ดี ขอคุณพ่อคุณแม่ จงอโหสิกรรม ให้แก่ลูกด้วยเถิด
สาธุกราบสามที
ช้าลูกช้า
ช้ากราบช้าหนู
ยกพานให้ก่อนยกพานให้
พานให้พ่อแม่ก่อนครับ
ค้างไว้นะครับค้างไว้ก่อนครับค้างไว้นะครับ
ค้างไว้ค้างไว้
ค้างไว้นะครับ ครับ
พุทโธไหมก็โอโหสิกรรม สามครั้ง
ไปข้างนมไปเปิดแล้ว
ยัง
ไหน
เปิดแล้ว
อ่ะเปิดตอนไหนแล้ว
น้ำรดมือพ่อกับแม่รดมือก่อนรดมือก่อนแล้วก็ล้างเท้า
ตอนนี้
ช้า
เอาเลย
เอาเลย
ตอนนี้นะครับ
ล้างเท้าครับล้างเท้า
นาคเกมนะครับก็ได้
เท้านะครับ
แสดงราชธรรมอยู่กตเวทีต่อ บุพการีนะครับ คือคุณพ่อคุณแม่
แม่นี้มีบุญคุณอันสูง แม่เป่าหัวของลูกในหลังเมื่อยัง
ครับก็ขอเชิญนะครับ ตอนนี้อาบน้ำคุณพ่อคุณแม่ของ เจ้านาคนะครับ
มาแล้ว
ครับ
มันจะดัง
ขอความกรุณานะครับคุณพ่อคุณแม่เป็นหวัด
นี้จิตใจ
พ่อ
ไม่ชอบน้ำแข็งนะครับไม่ชอบน้ำแข็งท่านใดที่มีน้ำแข็งก็
เพื่อ
เก็บ
เป็นน้ำนมให้ลูก
ใจเย็นครับ ไม่ชอบครับ วันนี้ไม่ชอบครับน้ำแข็ง
แม่ด้วยแม่ด้วย
เพราะว่า
น้ำนมกรวด
หมอบอกเป็นหวัดครับครับขอเชิญครับ
ลูกว่า เมื่อ
พ่อแม่พี่น้องครับ
ดังเบิกฟ้า ความเสีย
อาบน้ำ
น้ำนม
ขอพร
พระคุณแม่
แต่วันนี้พอบอก แพ้น้ำแข็งนะครับไม่ชอบน้ำแข็งเพราะว่าท่านอาการไม่ดีนะครับ พระมหากษัตริย์นะครับ แต่ ท่านเห็นในสัจธรรมของชีวิตว่าคนเรานั้น ที่สุดก็คือเกิด
ครับไม่ต้องรีบครับ
พ่อคุณแม่นะครับ
โล
วางวันนี้
กเข้าวัดเพื่อจะทาง
นะครับว่า
บวชจะดี
เมื่อชาติก็หวังได้บวชนะครับ
กว่า คนเห็นหน้าของเอง ที่ต้องมานา
ช้านะครับ ขอน้ำอีกขันนะครับขอน้ำอีกห้องอีกขันนะครับ
ขอความนักเลง
ขอใหม่ครับขอน้ำใหม่อีกขันนะครับ
ว่าเป็นคนเก่ง
เดี๋ยวก่อนนะครับขออีกขันนะครับ
เกียรติยา
เอาลาดจากหัวลงมาเลยนะครับ
ไปพบคนร้ายจึงได้บอก
ครับก็ขอให้จดจำ
น้องดวงขึ้นลอย
ภาพประทับใจของชีวิต
เราก็ต้องทำตาม
ใน ทุกๆการนะครับที่วันนี้เราได้
ต้องเธอลำดับนี้
ทำหน้าที่ เมตตาที่สมบูรณ์
น้องเป็นเท ผู้หญิง เขาจึงมองหา ลุกลามเป็นที่เรื่องลือ ผมมันแย่
ครับ
ต้องให้
ก็ขอ่
พ่อแม ลำบากแม่จ๋าพาไปฝากความดี พวกพ้องของน้องและพี่ หวังดีมาส่วนรวม
จากคุณพ่อคุณแม่นะครับได้ รดน้ำให้กับพ่อนาคนะครับ ก็เนื่องจาก วันนี้ แล้วเราตั้งใจแล้วว่าเราจะชำระ ร่างกายจิตใจของเราให้สะอาดผ่องใสและบริสุทธิ์ในวันพรุ่งนี้เราก็จะมาสู่ มนต์ความเรากันครับ
มันแย่ ต้องให้พ่อแม่ลำบากแม่จ๋าพาไปฝาก
ไอ้รัดหัวจังนะ
ให้ ผมต้อง
ให้เลี้ยงลูกไอ้ดีจังวะ
ทำซื่อ เข้าวัดอบรม เดี๋ยวนี้ผมล้างมือ ไม่ขอทำให้เสียชื่อ ผมคือลูกชายที่ดี บวชแล้วคราวนี้เป็นที่แน่นอน ข้าจึงขอลาก่อน ขอลาพักผ่อนทันที ช่วยเปิดหนทาง ให้ผมตามความดี พวกพ้องของน้องและพี่ หวังดีมาบวชรวม
ก็ ตอนนี้เจ้าภาพก็พยายามเก็บภาพทุก ทุกอิริยาบถนะครับเพื่อเป็น
นอน
สมบัติ
ได้เดินมา
นะครับว่า ในช่วงก่อน้
มาใช
ที่เรา
เวลารีบมาสักเท่าไหร่มาอาบน้ำหน้า
บวชแล้ว ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ ในวันพรุ่งนี้นะครับ
จากเลืมไป
ก็
ลำบากอยู่ไหน
ญาติพี่น้อง
รีบมาทันที
ปู่ย่าตายาย
ไม่ต้องรอช้า
ก็ที่บ้านนาคนะครับก็
รู้ตัวหวั่นใจ
อาบน้ำให้กับพ่อนาคใน
พอหน้าลงไปนั่งบน
หรือพ่อนาค
ทันที
ที่ในวันศุกร์นะครับ
ผม ของหนุ่ม หน้าโบสถ์ทันที
ไม่ว่าจะเป็น
ของผมของดีคราวนี้
ญาติหรือเป็นพ่อเป็น
บวชไป
พ่อลูก ทุกคนนะครับ ครับก็ขอเชิญนะครับเพื่อนเพื่อนของพ่อนาคหรือแฟนพ่อนาคก็อาบน้ำได้นะครับ
บวชมันต้องโกนหัวถ้าเราถึงตัวก็บวชไม่ได้ จะได้แม่สาวอ้อ ไปยืนหัวเราะ กันอยู่ทำไม ไม่ไปให้ดูอย่ามัวมามองว่าฉันขอจองเอาไว้ในใจมาช่วยงานนี้ต้อง ใจ ผมมันหวั่นไหว ตอนสึกออกมา
ใจไว้นะครับว่า
สบู่พอกเลยดิค่อย
ใน วันนี้นะครับเราได้ร่วมกิจกรรมความสำเร็จ
พี่มันจะต้องพอกได้
เพื่อเป็นอานิสงส์
ไม่เป็นไร ไปเอี่ยมทั้งตัวก่อนจะเข้า
นะครับ ซึ่ง
นั่นแหละพอกเข้าไปแข้งขาเนี่ยพอกได้หมดเลยเนี่ย
คุณ พ่อประกอบก็ดีและคุณแม่น้องอาทองสุขก็
แม่ดึงดีจริงนะ
มีความประทับใจยิ้มแย้มแจ่มใส
ยังเดี๋ยว สบู่เดี๋ยวเหลือง
นะครับ ให้กับทุกคน
แม่ดึง
นะครับ
ดีจริงเลย แป๊บเดียว ให้พอกสบู่เสร็จก่อนเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับต่อไปก็ ชโลมขมิ้นนะครับ ก็เป็น
ยัง บาทสุดท้ายเลย
การ ให้
เดี๋ยว มันไม่เหลือง
ตอนนี้ ครับ สักพักเฉยๆนะครับ
หลับตานะ หลับตา
อาบน้ำเกมอาบน้ำเกม อาบน้ำเกม ล้างหัวเข่าก็ได้ลูก
หลับตาหลับตา หลับตานะหลับตาไม่แทบ
กับการชโลมขมิ้นนะครับก็เป็นการเหมือนว่าชำระตอนนี้
หลับตาไว้
พระนาค
หลับตาไว้นะ
ที่มงคลนะครับ
เดี๋ยวแสบ
หรือพระนาคเกมนะครับก็ได้ชำระร่างกายทั้งร่างกายและจิตใจที่สะอาดผุดผ่องเหมือนกับทองคำนะครับ ก็ ทุกคนก็มีความ อนุโมทนานะครับในบุญนะครับในการร่วม ในวันนี้นะครับ
เอาไว้บัตรสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเหลือง
ลาดเลยลูกลาดเลย ลาดขาลูกลาดขา
ขา ไม่เหลืองเขาไม่ไหนนี่ไม่เหลืองล้างหน้าไปได้เหลือง
และผู้ ไม่ทำบาปนะครับ
นั่นแหละ
นั้นก็มีใจที่ ในเทพธิดานะครับใน
เอา
ต่างๆนะครับทำว่าพระนาคมีนาคนั้น มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนานะครับแล้วก็มาเป็นนาคเป็น คนนะครับเพื่อขอ บวชเป็นพระ ก็คือ อนุโมทนากับ นะครับ ว่าได้ตักบาตรพระนาคเลยนะครับ
ไม่ งั้นไม่เหลือง ไม่เหลือง
แต่ว่านะครับ พระ แล้ว ก็ ส่ง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวหน่อยด้วย
โตนะครับก็เลยไป
โอเครู้เรื่อง
ขอให้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตัดสูตรนะครับ ถ้าว่าเป็นพระแสดงธรรมแต่โดยความ
หน้าเป็นไรเนี่ย ลุกทำไมเนี่ยหน้าเพื่อนมาหมดแล้วเพื่อนมาหมด
รักใน ร่วมในพุทธศาสนานะครับขอฝากไว้ว่าผู้ที่จะบวชพระ
หน้าเป็นไรนะ เพื่อนมาเร็วเร็วเร็วหนาวแล้วเร็วเข้า
เป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับก็คือขอให้
ถ่ายรูปเพลินเลย
เอา ใครยังไม่อาบบ้างมาเลย หมดยัง
เนี่ยช่าง
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา
ทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนา
สิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ พรัมมาจโรกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทะสัตตาปราชคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ถามว่าการบวชนั้น
พระ พยายาม ทำใจ
บวชทำไม
ให้อยู่ได้
บวชเพื่ออะไร
เพราะบางคน
บวชแล้วได้อะไรนะครับ
อยู่ไม่ได้
และสรุปท้ายว่า
ไม่ อยู่บ้าน
ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้มีความพอดีเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเกินพอดี
บางคนก็ไม่ บางคน บวช
ก็ทำให้
หัวดีหรอก
อาจารย์บอก ใช้ ศึกษาประโยชน์ ให้เต็มที่เนี่ย
อาจารย์เทศเขามีหนังสืออยู่ ศึกษาพระธรรมวินัยนั่นนะมีหนังสือ เทศ นวโกวาท เอาไปอ่านเล่มเดียวแค่นั้นก็เข้าใจเยอะแยะหมด ลองไปหาดูหนังสือนวโกวาท แล้วก็เราก็ไม่มีอะไรมากก็
ครับ ท่านพระครูเกษมปัญญากรนะครับ
ทำวัดสวดมนต์ บิณฑบาต ก็
ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลพระคลัง